ก็สำหรับการจัดงานนิทรรศการหมุนเวียนนะครับเป็นเรื่องของพันธุกรรมสร้างชีวิตนะครับก็เป็นการระลึกถึงพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะครับที่ท่านทรงอนุรักษ์ทรัพยากรของไทยรวมทั้งเป็นการระลึกถึง โครงการในพระราชดำริของ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะครับกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในเรื่องของการอนุรักษ์ พันธุ์พืชนะครับพพสทนะครับก็การจัดงานในวันนี้เรา จัด ในสองรูปแบบนะครับทั้งรูปแบบของการออนไลน์นะครับถ่ายทอด สู่ Facebook นะครับกับทาง YouTube นะครับของสำนักงานพิพิธภัณฑ์รวมทั้งการจัดออนไซต์นะที่นี่นะครับแล้วก็มีรูปแบบในการจัดงานคือการจัดทั้งนิทรรศการนะครับคือคือจัดนิทรรศการให้การเรียนรู้ไปด้วยนะครับแล้วก็มีเรื่องของการให้ความรู้ เป็นเรื่องของวิชาของแผ่นดินนะครับทำการอบรมในหลากหลายวิชารวมทั้งให้ประชาชนได้เข้ามา ซื้อของนะครับซึ่งเป็นของจากเครือข่ายพิพิธภัณฑ์โดยตรงนะครับเป็นของที่ปลอดภัยปลอดสารแล้วก็ เครือข่ายพิพิธภัณฑ์ที่นำหลักเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย ได้สามารถมีสถานที่ในการจำหน่ายสินค้าด้วยครับก็เป็นการช่วยช่วยช่วยในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงในฐานสุดท้ายคือฐานของการที่จะได้จำหน่ายจ่ายแจกสินค้าครับ ครับ
สำหรับกิจกรรมเด่นของที่งานวันนี้เป็นอะไรบ้างคะ
ถ้าพูดถึงเด่นๆนะครับก็จะเห็นว่าอย่างอย่างในสถานที่นี้นะครับสถานที่ที่ที่เรายืนอยู่ณที่แห่งนี้นะครับจะเป็นเรื่องของการจัดนิทรรศการ การเกษตรนะครับที่เครือข่ายพิพิธภัณฑ์การเกษตร ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนำไปปฏิบัตินะครับก็เป็นการเรียกว่าจุดประกายความคิด ของประชาชนทั่วไปที่ได้เข้าชมนะครับให้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและการการดำเนินชีวิตตามแบบเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยไปไปไปใช้นะครับส่วนที่สองก็คือในเรื่องของการอบรมให้ความรู้ นะครับซึ่งเราอบรมฟรีนะมีอบรมกันทั้งวันนะครับอบรมที่ห้องห้องอบรมนะครับอบรมทั้งที่ที่นี่นะครับแล้วก็อบรมออนไลน์ผ่านทาง YouTube ของสำนักงานพิพิธภัณฑ์อันนี้ทำฟรีๆเลยนะครับในหลักสูตรต่างๆหลายหลักสูตรนะครับ สุดท้ายก็เป็นเรื่องของการที่สามารถมา ซื้อสินค้านะครับอุปโภคบริโภคได้นะครับ ครับก็มีมีที่เด่นๆนะครับ
อ่าอยากให้ท่านกล่าวถึง เราได้งานในครั้งนี้ค่ะ เราได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานใดบ้างคะ
งานในครั้งนี้นะครับความร่วมมือ คือหลากหลายหน่วยงานนะครับ กระทรวงเกษตรนะครับซึ่งเป็น เป็นเหมือนผู้บังคับบัญชานะครับของที่นี่นะครับก็ได้ได้สนับสนุนนะครับ ที่สำคัญคือเครือข่ายที่เราเรียกว่าเครือข่ายสำนักงานพิพิธภัณฑ์นะครับจะเห็นว่าเขามาจัด นิทรรศการให้ความรู้แล้วก็จัดงานครั้งนี้โดยโดยจัดกันเองเลยนะครับลงแรง ลงร่วมแรงร่วมใจจัดในครั้งนี้เลยนะครับ โรงเรียนต่างๆสถานศึกษารวมทั้งประชาชนพี่น้องทั่วไปนะครับก็ถือว่าได้ได้สนับสนุนนะครับท่านเข้ามาที่นี่มาดูนะครับมา รับความรู้ไปนะครับมาซื้อของไปก็ถือว่าทุกท่านได้สนับสนุน การจัดงานครั้งนี้อย่างดีแล้วครับ